สบายดีนะ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆทุกคนเด้อ วันนี้ค่อยกับลูกชายเขาก็มาเลาะป่าเลาะดงเนาะพอดี ว่าสิมาเบิ่งอนาคตมาสุโกอยู่พี่ ติดตามนำกันเด้อว่าจะเป็นแนวใดเด้อเพราะว่าอยู่เขตบ้านเฮานี่ยังเป็นเขตบ้านนอกเนาะ ส่วนหลายก็ยังสิพึ่งพากับธรรมชาติเป็นส่วนมากเด้อ และการซอกอยู่ซอกกินนี่ก็ขึ้นกับผู้มันออก ซอกอยู่ซอกกินบ่หรือว่าแนวใดหั่น กกมาสุโกจะเป็นกกสูงๆอยู่ถึงจอมนี่ จะไปเบิ่งว่าเมื่อนั้นเรายิงได้มีข้อตัวนึงก็ต้นนี้แหละเนี่ยหรือว่ากกนี้นะ สิขึ้นไปเบิ่งอยู่ลุ่มหั่นว่ายังกินอยู่บ่ คันว่ากินเราก็สิเฝ้าอยู่พี่เลยคันว่าบ่กินเราก็จังสิวางแผนไปอันน่ะ บ่อนใหม่เด้อ ตามเบิ่งนี่ถือว่ายัง กินอยู่เด้อเบิ่งนี่นะบ่ฮู้ว่าสิแม่น ตัวเงินหรือว่าตัวกระรอก ตัวเงินหรือว่าตัวกระรอกก็บ่ฮู้นะ นี่ หอยกิน มันก็แม่น ถือว่ายังกินอยู่ ตก ตกหลายอยู่นะ ตกตกซาตกสายอยู่ มันก็แม่น มันถือว่ายังกินไม่อยู่จุนี่ โอ้ถือว่ายัง กินอยู่เด้อ ตัวนี้สิแม่นเงินเนี่ยตัวนี้ ตกเยอะอยู่ด้วยตกรุ่นเยอะอยู่นะ กินเยอะอยู่ กันบ่มีบ่อนสิไปแล้วก็บางเทื่อเราก็สิได้เฝ้าอยู่พี่แหละ โอ้ย ตอนนั้นบางเทื่อก็สิแม่นหนูหวายกินตัวนี้นะ ยังมีหอยแคล้วอยู่เลย กินอยู่พื้น โอ้ตกหลายอยู่เลยถึงพี่นะ มื้อนั้นลูกชายก็ยิงมีหางคออยู่ที่เลยเลย ตัวเงียนหางคอแต่ว่ายิงอยู่กก กกมันนี่เลยนะ ทริปพันมาหันลูกชายเขามาเฝ้าอะนะ เขามาการเห็นมีมีคออยู่ถึง กกมาตัวนี้แล้วก็มีเงินน้อยในสองตัว อยู่อะนะกกลุ่มที่ ยิงได้เมดสามตัว ตามที่มาเบิ่งทวิตนี้ถือว่ายังกินอยู่เด้อ ยังกินซักกินสายอยู่รุ่นหลายมื้อนั้น ยิงตัวอะนะมีคออยู่อะนะงามไม้ งามไม้ตัวอะนะดำๆที่เลย มันอยู่ มันลงแต่เทิงหุ่นมาอยู่พี่เด้อแล้วลูกชายยิงอยู่พี่ซื่อ ติดตามทางการเด้อเพื่อนทุกคนเด้อเฮาสิ ล้อลงเบิ่งจันเล็กจันน้อยคำว่าบ่มีเด้อแล้ว เฝ้าแล้วจำเป็นเฮาก็สิได้มาเฝ้าอยู่พี่เด้อ ติดตามทางการนำพวกส่งพ่อลูกไปเด้อเป็นอะไรเด้อ ค่อยไปเบิ่งอะนะกกอยู่เทิงมาพี่ ส่วนลูกชายก็ไปเบิ่งอีกกกหนึ่งอยู่อะนะเทิง ถึงนี่นะเรายัง หาก็มาฮอดหันมันไปเบิ่งว่าสิ ฮะ เราหนูปะเรเราก็น่าทลาก็ตอน ทลาดูชอลูจกก็จ่อมันดูก็ ลูกชายยังไปเบิ่งกกอยู่ถึงว่าสิเป็นบ่นี่ คือว่าเช้งเราคงตื่นแล้วก็บุตรตุลุตุลุก็เสียยังคงตื่นว่า ถือว่าเขาล้อได้พูดมาฮอดพี่แล้ว บ่มีจุดสำคัญอันเดียวเด้อ แล้วลูกชายสิ ล้อขึ้นน้ำอันน่ะ ห้วยน้ำไม้นี่ขึ้นไปถึงยอดห้วยไปลงไปล้อไปถึงพุ่นเด้อว่าสิมีอันเดียวบ่ ส่วนค่อยแล้วสิกลับไปเฝ้ามาสุโกเมื่อกี้ค่อยเบิ่งเฮาเฮาเบิ่งอยู่ พุ่นเด้อ แล้วมื้ออื่นเป็นอะไรแล้วจึงเจอกันตอนเช้าหั่นลูกชายกับค่อยนี่ อย่างว่าจะขึ้นมาเฝ้า มาสุโกตัวกระรอกก็อยู่ถึงเลย เป็นตกมาเลยเอาก็ตกมานี่เลย นี่สิขึ้นไปเฝ้าเด้อ ตัวกระโหลกก็สิอยู่ถึงไม้ถึงกกมากแล้ว บ่ยิงเลยสิเนี่ยนกควกนี่ก็มันยิงก็ ตกละ มาสโกจะเป็นอันนี้ ก็มากระรอกแดงสองตัว ยิงตกเป็นลุ่มพุ่นหมดแล้วยังไม่ได้ไปเก็บเลย ลองไปเก็บเบิ่งก่อนนะว่าสิตายบ่ กกนี่แหละก็มาสุโก เมื่อนั้นเรายิงได้มีคอตัวนึงก็กินมาสุโกตัวนี้เด้อ ลองไปเก็บเบิ่งก่อนเด้อ สั่นไหลเด้อยิงอยู่เทิงพุ่น ตกลงลุ่มที่นี่ ติดตามตัวเด้อว่าเป็นอะไรเด้อ
โอ้ยเนี่ยจังเนาะ จนกลางกอเนาะ กอตั้งจะตุกลาง
จนค่ำแล้วเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อ ยิงกระรอกแดงตัวหนึ่งหากันยิงนะ ตกลงไปลุ่มแล้วยังไม่ได้ไปเก็บเลย เมื่อกี้ตอนยังเช้านิดหนึ่งให้ยิงได้สองตัว ตอนสีค่ำนี่เรามาตัวหนึ่งแล้วยิงตกอยู่ลุ่มแล้วไปเก็บแล้วก็นอนอยู่พี่เลยเนี่ยเฝ้ากลางคืนเบิ่งว่าสิมีอีเหงินมากินบ่ ถือว่ามื้อเช้านี้บ่มีกระรอกมากินนะ เมื่อวานเห็นกระรอกดำสองตัวแต่ว่ามื้อเช้านี้ก็บ่มากิน เมื่อวานนี้ยิงได้แต่กระรอกแดงสามตัว และสิกลับเลยเด้อ ค่อยสิไปอันน่ะตอนเอาลูกชายเบิ่งก่อน เพราะว่าลูกชายไปเฝ้ามัน ขึ้นไปเฝ้ามันของพ่อหลงอยู่เทิงเขาพุ่นละ สิไปตอนลองเบิ่งว่ามันหั้นสิมีตัวเม่นหรือว่าตัวหมูป่ามากินบ่ คันว่ามีบางเทื่อเราก็สิได้ยิงอยู่ แล้วติดตามนำกันไปเด้อ ไปต้อนลูกชายเบิ่งว่าลูกชายสิได้หยังแด่ มื้อเช้านี้ก็มาต้อนอ่ะนะลูกชายอยู่จุดเมื่อวานอ่ะนะส่งลูกชายขึ้นไปเบิ่งมันเขาเจ้าเฝ้าอยู่หั่นน่ะ โอ้เบิ่งคือลูกชายก็สิได้เรื่องแล้วนี่นะแม่นเด้อหั่น <laughs> เอออย่างนี้แหละค่อยนี่บ่ได้เรื่องเลยเมื่อคืนนี้นะโอ้ลูกใส่ได้ตัวมิ้นตัวหนึ่งเนอะ โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ ใส่สิบโล โอ้หมานแล้วหมานแล้ว คือค่อยนี่บ่ได้เดินเลยโอ้ได้กระรอกแต่สามตัวบ่ได้สักใหญ่ อ๋อตัวหล่อ
ตัวสีตัวก็ตัวก็ชัดต่อจี
มาส่งตัวลูกใส่ยิงยิงตัวหนึ่ง
ตัว
ก็แต่ก็ตัวยิงบนเตะจ่อฮะ
Chó rồi chứ mà
ฉันเราบอกเลย
nhớ nó vô lời tôi tôi tôi
โอ้เสียดายขนาดเลยเมื่อคืนนี้ลูกชายไปเฝ้ามัน ของพ่อลุงอยู่ถึงฮั่น ตัวมิ้นนี่ก็มาละ เราว่าเราเจอประมาณสี่ตัวเห็นนะได้ยินนั่นนะสี่ตัวยิงได้ตัวเดียว กับเรายิงหมูป่าตัวหนึ่งเลย ยิงหมูป่าตัวหนึ่งยังบ่ตายอ่ะเลือกซะไปเลยนำไปบ่ได้นะ โอ้เสียดาย ทุกเทื่อเลยยิงยิงอันนั้นหมูป่านี่เป็นอย่างซี่ทุกเทื่อเลยเว้ย พอดีเขาสิกลับเลยเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ เขาตั้งใจมาเลาะป่าลิ้นแต่คืนเดียวเฝ้ามันเด้อแล้วก็เฝ้ามาสุโกซื่อๆนะจึงเจอกันใหม่ในทริปต่อไปเลยเด้อ.